รีวิวแป้งอัดแข็งของ Hourglass ตัวใหม่กับ Charlotte Tilbury ข้างนี้จะทาด้วย Charlotte Tilbury ส่วนข้างนี้จะทาด้วย Hourglass นะ ปกติหน้าพี่นัทจะไม่ค่อยมีปัญหารูขุมขนหน้าแก้มนะ แต่เนี่ยเพิ่งไปยิง Morpheus แปดมาประมาณ ห้า วันเองนะ ก็จะหลงเหลือรอยของการเลเซอร์อยู่เห็นไหมมันก็จะเป็นรอยเล็กๆนะ เราก็จะมาดูเลยว่าแป้งเนี่ยสามารถปกปิดรอยอันนี้แทนรูขุมขนได้ไหมนะคะ มาเริ่มจาก Charlotte กัน ก็จะเห็นว่าใช้จนคิดแทนเลยนะคะ นี่คือรอยของการไป Morpheus มา ก็คือน้องก็จะแบบบางเบาแล้วก็แบบกริบเรียบเนียนนะทำให้ทุกอย่างที่แบบเป็นรูขุมขนเนี่ยเบลอที่สุดที่รัก Charlotte ตรงนี้เห็นไหมร่องจมูกตรงนี้ก็คือเบลอไปเลย รักเขาตรงนี้แหละ ตรงนี้คือร่องแก้มใช่ไหม พอเจอน้องเข้าไปเออก็จะเออร่องแก้มได้ในระดับหนึ่ง Hourglass เนี่ยพี่นัทจะเลือกใช้พัฟของเขาเนี่ยในการทาดูตรงส่วนที่มันแบบเป็นรอยเลเซอร์นะ อ่าก็คือว่า ทาลงไปก็คือกริบในระดับหนึ่งเลยนะทำให้แบบร่องรอยของความไม่เรียบเนียนเนี่ยมันเบลอขึ้นส่วนร่องแก้มเนี่ย อ่าก็คือเบลอขึ้นเหมือนกัน คือไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าพี่นัทรู้สึกว่า Charlotte Tilbury เนี่ยเขาจะเน้นริ้วรอยเส้นเล็กๆแบบน้อยกว่า Hourglass นะ Hourglass จะเห็นเส้นริ้วๆเนี่ยเยอะกว่า คือมัน deep กันอยู่นิดเดียวเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วใดๆเอ่ยเมื่อน้ำมันบนหน้าออกมาริ้วรอยที่เห็นอยู่ตอนนี้มันก็จะกลืนเนียนไปในผิวเท่ากันเลยค่ะ และจากการทดลองใช้เนี่ยก็คุมมันในระดับกลางทั้งคู่นะยังไงก็ตามทั้งสองอันเนี้ยเขาก็เน้นพกพาระหว่างวันดังนั้นเขาจึงออกแบบ packaging มาค่อนข้างบางเพราะว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยพกระหว่างวันนะคะปัจจัยต่อมาในการเลือกใช้คิดว่าเป็นความ practical ของการพกแป้งค่ะอันนี้เขาก็จะให้มาแต่ตลับนะส่วน Hourglass เนี่ยเขามีพัฟมาให้เปิดใช้ก็คือสามารถทาได้เลยและช่องเก็บพัฟเนี่ยเขาแยกออกมาจากแป้งมันไม่หมักหมมที่แป้งนะอันนี้คือ practical กว่า